สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มมากินข้าวป่าค่ะ เนี่ย บรรยากาศค่ะ สวนสาธารณะ แต่ว่าก็อยู่ในหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านยายจิ๋มที่สิมาอยู่ใหม่นี่แหละค่ะ ยายจิ๋มก็เลยเอาบรรยากาศมาฝาก พาเด็กน้อยมาเล่นของเล่นแล้วก็มากินข้าวป่านำค่ะ ห่อข้าวมากินค่ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็สิมีคลองเด้พี่น้อง เบิ่งคลองบ้านเพิ่นติล่ะ สะอาดสะอ้านคักบ่ คลองบ้านเพิ่นก็ได้ ฮะ พี่น้อง นั่น สะอาด พี่น้อง วิวก็งาม ก็เลยคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องค่ะ ยายจิ๋มก็เลยเอาวิวงามๆ มาฝากค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ย สวนสาธารณะค่ะ นี่ค่ะ กับข้าว กับข้าวยายจิ๋มห่อมากินค่ะพี่น้อง มากินข้าวป่า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ สู่ผู้สู่คนค่ะ ข้าวเหนียวพร้อมค่ะ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ข้าวเหนียว ทอดหมูค่ะ หมูย่าง มา มาพี่น้อง มา มากินนำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง อุ้ย มา แซ่บๆ นำกันค่ะ กินข้าวป่าคิดพ้อสมัยอยู่บ้านเฮาเด้เนาะพี่น้อง ไปกินข้าวเซ บ้านยายจิ๋มก็สิมีเซบายเนาะพี่น้อง ผู้ไปส่อนกุ้งก็ไป ผู้ไปไล่มองก็ไป ผู้ไปเก็บผักก็ไป แบ่งหน้าที่กัน ผู้นั้นไปเฮ็ดอันนั้น ผู้นี้ไปเฮ็ดอันนี้ กลับมากะมา ได้ปูได้ปลามากะ มาก่อไฟเนาะพี่น้อง ก่อกองไฟขึ้น ปิ้งปลาขาว ตำบักหุ่ง ป่นกุ้งเนาะพี่น้อง โอ้ย ยายจิ๋มคิดฮอดบรรยากาศนั้น เนี่ย ยายจิ๋มมาอยู่เมืองนอก มาอยู่ออสเตรเลียกะสิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าตำบักหุ่งนั่นได้กินอยู่ เฮาอยากหยังเฮากะเฮ็ดกินเอาเองพี่น้องคะ เนี่ย โอ้ย แซ่บแฮงค่ะ อีมุบอีมับ ผู้นั้นหยุม ผู้นี้หยุมค่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง มากินบรรยากาศแซ่บแฮง โอ้ย ยายจิ๋มซดฮอดน้ำค่ะ น้ำตำบักหุ่งก็บ่ให้เหลือค่ะ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ บ่เคยกินข้าวแซ่บคักปานนี้ค่ะพี่น้องคะ โอ้ย สิได้มาดูๆ แล้วบัดนี้ เนี่ยค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งยายจิ๋มกินโลดพี่น้อง ว่าแซ่บบ่ เอ้ย พุ้น ตำบักหุ่ง แซ่บคัก โอ้ย พี่น้อง มากินข้าวป่ากัน ตำบักหุ่งมาตั้งแต่เฮือน ทอดปลา ทอดหมู ปิ้งหมูค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวยายจิ๋มห่อมา ปูสาดซะแล้วกะพากันกินค่ะ เฝ้าเด็กน้อยเล่น ไอ้สนามเด็กเล่นค่ะพี่น้อง โอ้ย ได้บรรยากาศแฮงค่ะ เนี่ย ตำบักหุ่งกะแซ่บ ได้บรรยากาศหลายพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ บรรยากาศแบบธรรมชาติค่ะ อันนั้นก็คือบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังค่ะ เนาะ ไปกินข้าวป่า ไอ้ลำเซบายพุ้นพี่น้อง คันอยู่บ้านยายจิ๋มอะ เอ้ย พากันเต้ากันไป ยายจิ๋มคิดฮอดเด้เนาะ บรรยากาศนั่นนะ บรรยากาศแบบเก่าๆ นั่นนะพี่น้อง อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะ เนี่ย แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง เนี่ย อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ ยายจิ๋มกินแซ่บคักหลาย กินน้ำก่อนบัดนี้
บ้านเขาอยู่แถวนี้
เด็กๆ กะพากันเล่นค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วกะมาเล่นกันค่ะ นี่ค่ะ <laughs>
ไป
บ่ว่าตั้งแต่เด็กน้อยเด้บัดนี้ ผู้เฒ่ากะสิเล่นเด้บัดนี้
ไป
ผู้เฒ่ากะอยากเล่นพี่น้อง ยายจิ๋มอยากลองเบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ
แค่นี้เหรอ
อย่าหัว
ไป
อย่าหัวขวัญยายจิ๋มเด้อพี่น้อง
แค่นี้เหรอ ไป
โอ้ย อยากหัวเจ้าของเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
หนึ่ง สอง สาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนร่ำรวยค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็เอาวิวงามๆ มาฝากพี่ต้อนน้องค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ